สวัสดีครับ ฮัลโหล อ่าวันนี้เราก็มายังยังอยู่กันในป่านะอ่าวันนี้เราก็จะเอ่อ วันนี้น่าจะเป็น อีก อีกไลฟ์หนึ่งนะฮะที่จะเอาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง คอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องร้านอาหารเกี่ยวกับธุรกิจอาหารวันนี้อาจจะเป็นอ่าอาจจะเป็นธุรกิจอาหารที่ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นเป็นตระกูลที่มันเป็นร้านเป็นตระกูลที่มัน อ่าคน คือคือใครขายคือใครขายในรูปแบบร้านเนี่ยก็ก็ก็ทำแบบนี้ ดีที่สุดฮะถามว่าโอเค ก็ยังก็ยังวนเวียนอยู่นะฮะในในร้านก๋วยเตี๋ยวในร้านที่แบบเป็นตระกูลเอ่อตระกูลลวกๆก็ยังก็ยังสรุปมาให้แล้วก็เอ่อเรียกได้ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ เอ่อเป็นคอนเทนต์ที่ผมก็ คือก็ไปสังเกตแล้วก็ไปรวบรวมแล้วก็ไปเรียบเรียงมาแล้วก็สรุปมาให้กับทุกคนนะครับเอาให้มันเอ่อสำหรับเจ้าของร้านที่มาดูไลฟ์นี้มาดูคลิปนี้แล้วเห็นก็เอาสิ่งที่ผม ทำไลฟ์ทำคลิปทำคอนเทนต์ในวันเนี้ยเอาไปเลยเอาไปเลยจ้าเอาไปเลยเอาไปเลย ซึ่ง ผมเชื่อว่า ถ้าคนเอาไปทำแล้วเนี่ยมันประหยัดเงินค่าแอดประหยัดเงิน ได้หลายบาทเลย ถ้าเปรียบเทียบอะนะเพราะว่าผมเปรียบเทียบจากอะไรผมเปรียบเทียบจากยอดธุรกิจของน้าผมซึ่ง น้าผมจ่ายจ่ายค่าแอด ก็จริงเยอะก็จริงแต่แต่แต่เขาก็ได้ ได้เงินที่กลับมาแต่ของผมเนี่ยด้วยด้วยความที่ผมก็โตของผมเรื่อยๆผมก็ ผมก็จะได้ฐานแฟนจริงๆซึ่ง ใครที่อยากประหยัดแอดใครที่ ใครที่เป็นอ่าเป็นสายคอนเทนต์แล้วก็อยากประหยัดแอดแล้วก็อยากที่จะทำเขาเรียกว่าคลิปสั้นสำหรับขายเนี่ยก็ทัก inbox ผมมาได้นะฮะก็ตอนนี้ก็ทำตัว อีบุ๊กอย่าใช้คำว่า อีบุ๊กเลยว่าคือผมกำลังทำ อีบุ๊กแล้วก็ workbook แล้วก็เป็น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 มินิอ่าเป็นเป็นเป็นมินิไลฟ์ ให้ ไว้ถามตอบกันในกลุ่มเฉพาะที่มันเป็นเป็นกลุ่มเฉพาะที่เขามีความสนใจเฉพาะเรื่องจริงๆ ที่สนใจเฉพาะกลุ่มธุรกิจ อันนี้ก็จะต้องเอ่อทำอะไรที่มันมันเฉพาะตัว มากขึ้น โอเคอันนั้นอันนั้นอันนั้นก็แอบขายของนิดนึง อ่า วันนี้ก็คือ ก็ได้ อ่ารวบรวมข้อมูลอ่าหนึ่งมาจากร้านเพื่อนสองอ่ามาจากร้านอาหารหลายๆร้านที่ที่เขาเรียกว่ามีการ มีการเพิ่มอะไรบางอย่างเข้าไปอ่าทำให้ อ่ามันก็เลยเป็นกระแสมันมันก็เลยทำให้คนแบบ เข้ามา ร้านมากขึ้น โอเค วันนี้ก็สามเรื่องเหมือนเดิมครับจริงๆจริงๆก็มีมีเรื่องเยอะกว่านี้แต่ว่าเอาเรื่องสามเรื่องเน้นๆที่ ทำให้ทุกคนเนี่ย อ่าโฟกัสแค่สามเรื่องจริงๆคือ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 จริงๆถ้ามันมีห้าหกเจ็ดเรื่องเนี่ยผมก็จะบีบขั้นต้นมาก่อนว่าไอ้สามสามเรื่องอะไรที่คุณควรที่จะทำก่อนเป็นสิ่งแรก อันนี้ก็ ก็ตามสไตล์ผมครับถ้าผมไม่พูดเรื่องเดียวเป็นเรื่องหลักๆแล้วก็อธิบายอธิบายเอาให้แบบมันลึกซึ้งผมก็จะพูดถึงสามเรื่องที่ให้ทุกคนเอาไปทำก่อน โอเคนะครับ เอ่ออันนี้สำหรับ อ่าคอนเทนต์นี้สำหรับคนที่ เป็นร้านที่แบบเป็นตระกูล ลวกๆอะไรที่มันเป็นอ่าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรที่มันเป็นน้ำอะไรที่มันเป็นสุกี้อะไรที่มันมันคู่กับการ ทำด้วยน้ำร้อน อาหารที่มันทำด้วยน้ำร้อนอ่าส่วนมากก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวลวกจิ้มนั่นนู่นนี่หรือตระกูลชาบู อ่าตระกูลชาบูเอ่ออันนั้นก็จะไปไปไปอีกโซนหนึ่งเลยอ่าอันนี้ก็จะ ให้เป็นคอนเทนต์สำหรับร้านธุรกิจ ร้านอาหารที่มันเป็นลวกๆจิ้มๆนะฮะ ก็ ข้อแรกนะครับ สิ่งหนึ่งที่คุณควรที่จะทำก็คือ คุณควรที่จะมีอุปกรณ์ที่มันเป็น signature อุปกรณ์ที่มันเฉพาะ ของร้านคุณ อย่างเช่นอะไรบ้าง อย่างเช่น บางทีถ้าคุณมี อ่ะอย่างเช่น การที่เพิ่มประสบการณ์ใหม่ให้กับลูกค้าอย่างเช่นถ้าร้านคุณเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวร้านลวกจิ้มเวลาเวลามีสั่งอะไรที่มันลวกจิ้ม คุณก็ เพิ่มอุปกรณ์เพิ่มอุปกรณ์การเล่นไปหน่อยสิเออเพิ่มอาอาจจะเป็นหม้อไฟอาจจะเป็นหม้อไฟที่คุณหา ง่ายๆก็ได้หรือว่าเป็นหม้อไฟในรูปแบบที่มันแปลกตาหน่อยก็ได้ถามว่าเอ้ยทำไม ทำให้มัน เออมันดูแบบ ดูแปลกตา เออ พอพอมันแปลกตาแล้วคนแม่งจะเริ่มเตะมันก็จะเป็นเริ่มเป็นที่น่าสนใจ อ่า เก็ตนะ นอกจากอุปกรณ์อ่าอย่างอย่างเช่นหม้อไฟ จานถ้วยอะไรบางอย่างอ่ะคุณก็เพิ่มใส่เข้าไปสิ เออทำให้ร้านมันดูมีเอกลักษณ์มากขึ้น อันนี้คือข้อแรกนะคือเพิ่มอุปกรณ์เข้าไป ข้อที่สอง แต่เมื่อคุณใส่อันนี้เข้าไปแล้วอะ มาตรฐานคุณห้ามตกนะ มาตรฐานในในเรื่องอะไรแบบเนี้ย เรื่องเรื่องมาตรฐานเรื่องเขาเรียกว่า เอ่อเรียกได้ว่าอ่ารสชาติคุณก็ยัง คงเดิมนะหรือว่าถ้าคุณคุณจะปรับเปลี่ยนรสชาติ เอ่อหรือว่าคุณจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ก็ตามอ่ะคือทุกอย่างขอให้มันเป็น original เหมือนเดิมก็แค่ ก็แค่ก็แค่พัฒนา แค่แค่พัฒนาสไตล์ใหม่ๆแค่พัฒนารูปลักษณ์ใหม่ๆบ้าง เออ เอาให้มันแบบทันยุคทันสมัยแล้วก็อีกอีก คือในการทำอันเนี้ยคนก็ยังเห็นว่าเออต้น รสชาติมาตรฐานต้นตำรับมันยังคงเดิมอยู่ ก็แค่ ยังคงยังคงมาตรฐานก็แค่ทำทำสิ่งใหม่แต่มาตรฐานเดิมยังคงอยู่ แล้วก็ในข้อสุดท้ายเนี่ย อันนี้เป็นสิ่งสำคัญเวลาเวลาผมให้คำแนะนำใครก็ตาม หรือหรือเวลาผมพูดออกไลฟ์คำนี้ที่ผมจะพูดและและผมไม่ได้ ผมผมไม่ได้พูดอย่างเดียวนะผมก็ทำให้พวกคุณเห็นเสมอคือคุณจะต้องทำคอนเทนต์ออกมาเสมอ แล้วก็อย่างที่ผมเคยบอกในหลายๆคลิปในหลายๆไลฟ์แล้วว่าถ้าคุณทำ คุณทำออกมาทุกวันคุณทำบ่อยๆเจ็ดวันคุณอาจจะ ไม่ได้ทำทุกวันถ้าวันไหนคุณ ก็อย่างอย่างที่ผม บอกคุณไปว่าเอ้ย ถ้าวันนี้คุณติดภารกิจคุณติดอะไรอย่างในช่วงที่ผมไป ไปเรียนของที่ฮาร์เบเกอร์เนี่ยผมก็ไม่ได้แบบ ผมก็ไม่ได้ทำทำอะไรเลยเพราะว่าผมโฟกัสอยู่ตรงนั้นไงอ่าแล้วกลับมาผมผมก็สรุปบางอย่างมาให้พวกคุณ อ่าแต่แต่ทำให้มันสม่ำเสมอ บางทีผมก็เอาคลิปเก่า ลงมาซ้ำใหม่อ่ะ เก็ตนะ อ่าเรื่องทั้งหมดมันมันก็มีอยู่เท่านี้อ่ะถ้าสรุปเป็นคำพูดง่ายๆนะครับที่ผมจะสรุปให้แล้วก็เข้าใจกันง่ายๆแล้วก็เชื่อว่าจำกันง่ายๆเพราะว่าผมมีศิลปะในการใช้คำนะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ แล้วก็ข้อที่สองแต่ยังใส่ใจกับ เอ่อ อ่ะสรุปใหม่นะฮะสรุปสรุปสรุปใหม่ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่แต่ยังข้อที่สองแต่ยังใส่ใจกับ รสชาติต้นตำรับแล้วก็ข้อที่สามก็คือ เพิ่มเติม และเพิ่มเติมคือผลิตเนื้อหาในทุกวัน อ่า ทำให้มันครบทุกฟีเจอร์ อ่าในสามฟีเจอร์ที่ที่ที่ผมเคยบอกกับพวกคุณทั้งหมดแล้วว่าอ่าถ้าเป็น YouTube คุณจะได้กลุ่มกลุ่มที่เป็นกลุ่มอ่าคนที่มีอายุ อาจจะแบบทรงสี่สิบห้าขึ้นอะไรแบบเนี้ยคือถ้าเขาชอบธุรกิจ คือคือคนกลุ่มนี้ก็จะเข้ามาหาคุณเอง ใน Facebook นี่ก็จะมีหลากหลายแต่ถ้าเป็นใน TikTok ก็จะเป็นเขาเรียกว่าจะเป็นกลุ่มที่อาจจะเน้นความบันเทิงอาจจะเป็นคนที่มีนิสัยที่ชอบการบันเทิงหรือเป็นกลุ่มที่แบบ ติดวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยก็จะอยู่ใน TikTok เยอะอันนี้ก็แล้วแต่ ใช่ครับ ก็เนื้อหาทั้งหมดก็มีเท่านี้อ่ะสรุปใหม่สรุปเป็นข้อความใหม่สั้นๆนะครับก็คือ ข้อแรกก็คือ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่ แต่ยังใส่ใจกับ ต้นตำรับเดิมแล้วก็เพิ่มเติมคือผลิตเนื้อหาในทุกๆวัน เนี่ย ทำแค่เนี้ยทำแค่เนี้ย เนี่ย คือคือไอคอนเทนต์ทั้งหมดในวันเนี้ยมันก็มีอยู่เท่านี้แหละครับ ที่ อยากจะบอกกับพวกคุณ ก็ก็แล้วก็อย่างอย่างที่ผมบอกไปว่าเออใน ในแต่ละวันเนี่ยเอ่อถ้าคุณคิดอะไรออก ถ้าคุณไม่จดถ้าคุณไม่มีแบบสมุดแบบเนี้ย คุณก็จดใส่โน้ตแต่คุณอย่าลืมว่าเวลาคุณจดหนึ่งไอเดียแล้วเนี่ย ให้คุณเขียนลงไปใน list คือเอามาเขียนแบบเนี้ย คือเอามาเขียนแบบเนี้ย แล้วก็ พอพอเอามาเขียนเนี่ยคุณก็จะมีเขาเรียกว่ามี คลังคอนเทนต์เยอะอ่า อย่าง เนี่ยผมก็ยังมี spare คอนเทนต์อีกเป็นเป็นอาทิตย์เลย คือเอาง่ายๆว่า คือ คือไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจอะไรไม่ว่าอะไรยังไงเนี่ย คือ การทำคอนการสม่ำเสมอไม่ว่าไม่ว่าคุณคุณคุณจะเปิดร้านธุรกิจเอ้ยคุณคุณเป็นเจ้าของธุรกิจอ่าไม่ว่าจะเป็นเจ้าของร้านอะไรก็ตามหรือเป็นธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ย ถ้าคุณอ่าหนึ่ง หนึ่งให้เริ่มจากการใส่ใจ การไม่ใช่สิ ให้เริ่มจากความสบายใจ ในสิ่งที่แบบคุณทำ เริ่มจากตรงนั้นก่อนเริ่มจากความสุข แล้วก็คุณก็ คือในบาง part ถ้าคุณคุณไม่ได้เก่งอะไรอ่ะคุณก็หาคนที่เก่ง มาช่วยทำ อ่าอย่างเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะไม่ได้ตัดต่อเองแล้วผมก็จะอ่ามีผู้ช่วย ที่จะมาช่วยตัดต่อ แล้วก็ ผมก็จะไปโฟกัสเรื่องอื่นได้มากขึ้น ก็คือ ผมก็จ่ายจ่ายเงินเข้าไปอ่ะ <laughs> เออแล้วก็ให้เขาเอ่อ ผมก็จะเอาเวลาไปไปอยู่กับใน part อื่นบ้างอ่าอาจจะอ่านหนังสือได้มากขึ้นอาจจะเสพคอนเทนต์บางอย่างแล้วก็มาสรุปแล้วก็ตกผลึก ให้กับพวกคุณคือหลังจากนี้อาจจะ ทำอะไรได้ ได้มากขึ้น โอเค ก็เนื้อหาก็ประมาณนี้แหละครับ เพิ่มอุปกรณ์ใหม่แต่ยังใส่ใจกับ ต้นตำรับเดิมและเพิ่มเติม คือการผลิตคอนเทนต์ทุกวัน แค่นี้แหละครับ เรื่องทั้งหมดก็มีอยู่เท่านี้ เจ้านี้เอาข้อมูลมาให้ เท่านี้นะฮะก็ใครหิวใครฟังคอนเทนต์นี้แล้ว คนอาจจะเป็นคนที่เสพคอนเทนต์ความรู้อย่างเดียวใครหิวก็เชิญเชิญร้าน ร้านได้นะฮะแล้วก็ ชอบอะไรแบบไหนก็ โพสต์แชร์ มาก็ได้ครับหรือว่าใครมีร้านอาหารอะไรแนะนำเนี่ย ที่เป็นร้านอร่อยเนี่ยก็เออก็คอมเมนต์ไว้ข้างใต้บ้างนะครับเผื่อผมไปเที่ยวในแต่ละจังหวัดเนี่ยเวลาผมไป เขาเรียกว่าไปไป private coaching หรือไปไปไป consult กับร้านต่างๆกับธุรกิจต่างๆเนี่ยผมก็จะได้แวะเวียนไปยังไงก็ฝากคอมเมนต์ไว้ข้างใต้ด้วยนะครับถ้าใครมีร้านอาหารอร่อยหรือว่ามีร้านอาหารไหนที่น่าสนใจเนี่ยคอมเมนต์ไว้ใต้ไลฟ์หน่อยเดี๋ยวถ้าผมได้ไปในจังหวัดนั้นๆก็จะได้รู้ก็จะได้ไปแล้วก็ก็จะได้อาจจะไปตกผลึกแล้วก็ สรุปมาเป็นคอนเทนต์ให้กับพวกคุณได้ โอเคนะครับ ก็ข้อมูลก็ประมาณนี้วันนี้นะครับก็ไปวันนี้ก็ไปก่อน สวัสดีครับ